เจ้าหน้าที่ เริ่มรื้อถอนย้ายสิ่งปลูกสร้าง ที่บุกรุกที่ดินของรัฐ ตามกฎหมาย นำกำลังเข้าดำเนินการรื้อถอนย้ายอาคารและสิ่งปลูกสร้าง ของประชาชน ที่อยู่อาศัยในแนวโครงการก่อสร้างระบบรถไฟความเร็วสูงเชื่อม3สนามบิน บริเวณแนวเส้นทางรถไฟ โรงเรียนบ้านเขาชีจันทร์หมู่ 11 ตำบลบางสะเร อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี มีเจ้าของบ้าน สองหลัง ได้ เข้าพบเจ้าหน้าที่ เพื่อร้องขอให้การ ขยายระยะเวลาในการรื้อถอนออกไปก่อน เนื่องจากปัจจุบัน ยังไม่มีความพร้อม ทั้งนี้ ทางเจ้าหน้าที่ก็ได้ทำความเข้าใจว่ากรณีนี้ ได้มีการเจรจาไปแล้วหลายครั้ง จะต้องเร่งส่งมอบพื้นที่ให้กับผู้รับเหมา เพื่อดำเนินการปรับปรุงสภาพเส้นทาง รองรับการก่อสร้างโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม3สนามบินตามสัญญา โดยที่ผ่านมา ก็ได้มีการเจรจาเพื่อจ่ายค่าทดแทน ให้ชาวบ้านทั้งสองรายไปแล้ว จากเดิม ได้มีการประเมินราคาค่าทดแทน และมีการทำสัญญากันไป เมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2564 1 ปีผ่านมา โดยระบุให้รายที่ 1 ได้รับค่าทดแทน 1,900,000 รายที่ 2 ได้รับค่าทดแทน 820,000 แต่ทั้งสองรายก็จะต้องยื่นเอกสารแสดงสิทธิ์การเช่าที่ดินกับกรมชลประทานก่อน แต่ปรากฏว่าผู้ได้รับผลกระทบไม่สามารถแสดงสิทธิ์ดังกล่าวได้ การรถไฟจึงไม่สามารถจ่ายค่าทดแทนให้ตามที่ได้ตกลงกันไว้ อย่างไรก็ตาม ก็ยังมีรายงานว่าเมื่อ 23 มิถุนายน 2564 ก็ได้มี ประกาศ ของคณะกรรมการเบื้องต้นครั้งที่ 4 มีการปรับเปลี่ยนค่าทดแทนตามระเบียบที่กฎหมายกำหนด ระบุให้ผู้เสียหายรายที่ 1 ได้ รับค่าทดแทน 324,730 บาท ลดลงมา รายที่ 2 ก็ได้รับค่าทดแทนเพียง 283,745 บาท โดยการรถไฟ ได้มีหนังสือแจ้งประกาศครอบครองไปยังคู่กรณี หลังจากนั้นชาวบ้านทั้งสองรายก็ได้ทำหนังสือขอความเป็นธรรม มายังการรถไฟ และศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดชลบุรี โดยระบุให้การรถไฟนั้น จ่ายเงินค่าทดแทนตามสัญญาเดิม แม้การรถไฟ ได้ตระหนักและเห็นใจในกรณีดังกล่าว แต่ก็ต้องดำเนินการตามกฎหมาย หากผู้ร้องขอไม่สามารถแสดงสิทธิ์ในที่อยู่อาศัยได้ ก็จะกลายเป็นบุกรุกที่ดินของรัฐและไม่สามารถจ่ายค่าทดแทนได้ตามที่ชาวบ้านแจ้งความประสงค์ไว้ จึงได้พิจารณาจัดสรรค่าทดแทนให้บางส่วน เพื่อช่วยเหลือชาวบ้านแทน ตามประกาศของคณะกรรมการ โดยล่าสุด การรถไฟก็ได้ทำหนังสือแจ้งประกาศครอบครองเร่งด่วน และให้ผู้อาศัย มารับเงินค่าทดแทนหลังจากวันวางทรัพย์ภายใน 90 วัน ซึ่งครบกำหนดไปเมื่อวันที่ 18 มกราคม 2565 ที่ผ่านมา หลังจากนั้นการรถไฟก็ได้ลงพื้นที่เพื่อเจรจากับชาวบ้านทั้งสองรายอย่างต่อเนื่อง เพื่อขอให้รื้อถอนสิ่งปลูกสร้าง และ รับค่าทดแทนตามประกาศใหม่ แต่ก็ยังไม่ได้รับความร่วมมือ การรถไฟจึงจำเป็นต้องเข้าดำเนินการตามกฎหมาย ซึ่งมีแผนการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างในระหว่างวันที่ 10 จนถึงวันที่ 12 พฤษภาคม 2565 เพื่อให้สามารถส่งมอบพื้นที่ได้ตามกำหนด หลีกเลี่ยงความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้น จากการที่รัฐส่งมอบพื้นที่ให้ผู้รับเหมาล่าช้า และเป็นประโยชน์ต่อประชาชนในอนาคตอันใกล้ โดยการรถไฟก็ยืนยันว่าได้พยายามแก้ไขปัญหาต่างๆ เพื่อให้เกิดผลกระทบต่อประชาชนน้อยที่สุด ทั้งนี้ชาวบ้านผู้ได้รับผลกระทบทั้งสองรายที่ถูกรื้อถอนอาคารสิ่งปลูกสร้าง ยืนยันว่า จะได้ดำเนินการยื่นหนังสือร้องเรียนต่อไป อย่างคณะกรรมาธิการการคมนาคม และคณะกรรมาธิการ การเกษตรและสหกรณ์สภาผู้แทนราษฎร เพื่อขอความเป็นธรรมต่อไป ก็ตามข่าวเลยนะครับ วันนี้ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟัง สวัสดีครับ